สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มมาที่ข่าวแรกเลยครับนิวคาสเซิลทุ่มเฮือกสุดท้ายบุกถึงบ้านหวังกล่อมอีซัคเปลี่ยนใจอยู่ต่อพร้อมยื่นสัญญาใหม่อเล็กซานเดอร์ อีซัคกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงยืนยันจุดยืนชัดเจนว่าเขาต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางความสนใจอย่างหนักจากลิเวอร์พูลนะครับ แม้ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอระดับ 110 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแข้งวัย 25 ปี และปิดดีลฮูโก เอกิติเก้ที่เคยตกเป็นข่าวว่าเป็นตัวแทนของอีซัคไปแล้ว แต่เรื่องราวของหัวหอกชาวสวีดิชก็ยังไม่ถึงบทสรุป อีซัคไม่ได้ลงสนามเลยในช่วงต้นฤดูกาลและยังคงแยกซ้อมเดี่ยวจากทีมชุดใหญ่ นับตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่า การเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย ยิ่งตอกย้ำถึงความต้องการย้ายทีมอย่างชัดเจน ฝั่งนิวคาสเซิลเองก็ไม่ยอมถอยง่ายๆ โดยออกแถลงการณ์ตอบกลับทันทีว่า ไม่เคยมีการให้คำมั่นใดๆ ว่าจะปล่อยตัวอีซัคในซัมเมอร์นี้ทำให้สถานการณ์ระหว่างนักเตะกับสโมสรตึงเครียดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เอ็ดดี้ฮาวกุนซือสาลิกระดงเปิดใจเมื่อวันศุกร์ว่านี่คือสถานการณ์ที่ไม่เหมาะเลย ทั้งในแง่ของสื่อและการเตรียมทีม มันเบี่ยงเบนความสนใจจากการเตรียมพร้อมของทีมไปอย่างมาก เราในฐานะสโมสรต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ไม่ว่าเราจะตัดสินใจอย่างไร ดูเหมือนว่าเราจะกลายเป็นฝ่ายที่เสียหายอยู่ดี เรารักอเล็กซ์นะครับกับสิ่งที่เขาทำให้สโมสรตั้งแต่ย้ายมาทั้งความทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพ แต่นี่มันเป็นช่วงเวลาที่โชคร้ายจริง ๆ และดูเหมือนว่าทุกอย่างใกล้จะจบลงในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดจากรายงานของ Daily Mail เผยว่าเจมี่รูเบนหนึ่งในเจ้าของร่วมของสโมสรพร้อมกับตัวแทนจากกองทุน PIF ได้เดินทางไปยังบ้านของอีซัคด้วยตนเอง เพื่อเจรจาโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจอยู่กับทีมต่อ นอกจากจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้ว สโมสรยังพร้อมเสนอสัญญาใหม่หากอีซัคยินดีที่จะกลับมาทุ่มเทกับทีมในฤดูกาลนี้ ดีลนี้จึงยังไม่ปิดตาย และนาทีนี้คำตอบทั้งหมดคงอยู่ที่หัวใจของอีซัคเพียงคนเดียว ว่าจะเลือกทางไหนต่อไปในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนะครับ ไม่อยู่แล้ว โรมาโนยันซิมิกาสอยากลาหงส์ซัมเมอร์นี้เลิเวอร์พูลขอขายขาดเท่านั้น ตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง หลังจากประเด็นของอเล็กซานเดอร์อีซัคยังไม่คลี่คลาย ล่าสุดก็ถึงคราวของแนวรับตัวสำรองที่มีแววโบกมือลาแอนฟิลด์ในเร็วๆนี้นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังผู้เชี่ยวชาญเลือกตลาดนักเตะ ออกมายืนยันว่าคอสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายชาวกรีซต้องการย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ หลังจากหลุดเป็นตัวเลือกอันดับ 3 ในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายต่อจากแอนดี้โรเบอร์สันและแข้งใหม่อย่างมิลอชเคอร์เคส โรมาโนโพสต์อัปเดตผ่าน X ว่า โรม่าได้ติดต่อกับลิเวอร์พูลวันนี้เพื่อขอยืมตัวคอสตาสซิมิกาสไปร่วมทีม แต่ตัวนักเตะต้องการย้าย และลิเวอร์พูลยืนกรานชัดเจนว่าต้องเป็นการขายขาดเท่านั้น ยังไม่มีไฟเขียวให้ดีลนี้เดินหน้านะครับซิมิกาสวัย 29 ปีย้ายจากโอลิมเปียกอสมาอยู่กับหงส์แดงตั้งแต่ปี 2020 ลงเล่นไปแล้ว 115 นัด และมีส่วนร่วมในทีมชุดแชมเปี้ยนลีก FA คัพและคาราบาวคัพ 2 สมัย แม้จะได้รับโอกาสในช่วงปรีซีซั่น แถมเคยถูกจับไปเล่นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นบ้าง แต่พอเปิดฤดูกาลจริงเขากลับไม่มีชื่อแม้กระทั่งบนม้านั่งสำรองทั้ง 2 เกมแรกของซีซั่น นอกจากโรม่าที่สนใจจริงจังยังมีอีก 2 สโมสรที่ตามติดสถานการณ์ของซิมิกาสอย่างใกล้ชิด โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า Nottingham Forest เคยอยากได้ตัวเขาเช่นกัน แม้สัญญาปัจจุบันจะยังเหลือถึงปี 2027 แต่จากสถานการณ์ในทีมเวลานี้ เส้นทางของซิมิกาสกับลิเวอร์พูลดูเหมือนกำลังจะมาถึงทางแยกอย่างชัดเจน ต้องติดตามกันต่อว่าหงส์แดงจะใจอ่อนปล่อยยืมตามที่โรม่าขอ หรือจะยืนกรานปล่อยขาดตามแผน และนักเตะจะได้ออกเดินทางบทใหม่ในอาชีพหรือไม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ แจ้งเกิดเต็มตัว เอ็นกูโมฮาสร้างประวัติศาสตร์ทำประตูชัยให้ลิเวอร์พูลในเกมเดบิวต์พรีเมียร์ลีก ริโอ เอ็นกูโมฮาแข้ง wonderkid วัยเพียง 16 ปีของลิเวอร์พูลจารึกชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรและพรีเมียร์ลีก หลังยิงประตูชัยสุดดราม่าในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 100 พาทีมบุกชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบสุดระทึก 3-2 ที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ เกมนี้เริ่มต้นอย่างดุเดือด ไรอันกาเฟนแบกยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อน ก่อนที่แอนโทนีกอร์ดอนจะมาโดนใบแดงจากจังหวะเสียบหนักใส่เฟอร์จิลฟานไดค์ช่วงท้ายครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มมาไม่ถึงนาทีฮูโกเอกิติเก้กดเพิ่มอีกลูกให้หงแดงหนีเป็น 2-0 ทำท่าว่าจะเก็บชัยได้ไม่ยาก แต่สาลิกาดงที่เหลือ 10 คนไม่ยอมง่ายๆ บรูโน่กิมาไรส์โขกตีไข่แตกก่อนที่วิลโอซูล่าจะตามซ้ำตีเสมอ 2-2 ในช่วงท้ายเกม ส่งให้บรรยากาศในสนามพลิกกลับมาคึกคักอีกครั้ง อย่างไรก็ตามช่วงทดเจ็บเกือบสุดท้ายนาทีที่ 100 เอ็นกูโมฮาดาวรุ่งที่เพิ่งถูกส่งลงสนามในช่วงท้าย ได้โอกาสทองในกรอบเขตโทษ ก่อนจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วปั่นโค้งผ่านมือนิกโป๊ปเข้าไปอย่างเยือกเย็น ส่งหงแดงคว้า 3 คะแนนแบบสุดเหลือเชื่อ ลูกยิงนี้ทำให้เอ็นกูโมฮากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลที่ยิงประตูได้ โดยทำลายสถิติเดิมของเบนวูดเบิร์น ไม่เพียงเท่านั้น เขายังกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในการเดบิวต์พรีเมียร์ลีกของตัวเอง ทำลายสถิติเดิมของไมเคิลโอเว่นอีกด้วย ที่น่าสนใจคือเอ็นกูโมฮาในวัย 16 ปีกับอีก 361 วัน ยังอายุน้อยกว่าเวนรูนี่ในตอนที่เจ้าตัวยิงประตูชัยใส่อาร์เซนอลให้เอฟเวอร์ตันในปี 2002 อีกด้วยนะครับ จากดาวรุ่งที่แจ้งเกิดในช่วงปรีซีซั่นวันนี้เขากลายเป็นฮีโร่คนใหม่ของหงแดงแบบเต็มตัว และนี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในแอนฟิลด์เท่านั้นนะครับ ขุนพลสารพัดประโยชน์โซโบสไลโชคลาสสุดหรูคว้า Man of the Match เกมหงส์บุกดับสาลิกา ก่อนเกมเริ่มแฟนบอลหลายคนต้องขมวดคิ้วเมื่อเห็นชื่อโซโบสไลยืนเป็นแบ็คขวาแทนฟริมปงที่บาดเจ็บ ในตำแหน่งที่แทบไม่มีใครคาดคิดจากผู้เล่นที่ปกติคือจอมทัพแนวรุก แต่อาร์เนสลอตกล้าที่จะลองและแข้งทีมชาติฮังการีก็ตอบแทนความไว้วางใจได้อย่างไร้ที่ติ โซโบสไลรับมือกับพลังของแอนโทนีกอร์ดอนได้อย่างไม่เกรงกลัว จังหวะบล็อกลูกยิงจ่อๆในเขต 6 หลาในครึ่งแรกนั้นอาจเป็นหนึ่งในโมเมนต์สำคัญของเกมนะครับ นอกจากเกมรับเขายังรับบทเป็นมิดฟิลด์เงาอีกหนึ่งคนในยามครองบอล คอยพาบอลขึ้นเกม จ่ายทะลุช่อง และรักษาสมดุลให้แนวรับไม่เสียรูป ผู้นำในเงามืด กัปตันที่ทุกคนไว้วางใจ ในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเริ่มแผ่วและนิวคาสเซิลตีเสมอได้โซโบสไลคือคนที่พยายามเรียกสติ เพื่อนำเพื่อนร่วมทีมกลับมาเข้ารูปเข้ารอย ไม่ว่าจะเป็นการตะโกนสั่งชี้ตำแหน่งหรือเร่งจังหวะทีม เขาแสดงออกถึงความเป็นผู้นำแบบที่กัปตันตัวจริงต้องมี และเขาแสดงให้เห็นถึงความนิ่ง สมาธิ และแรงขับเคลื่อนระดับสูงที่ทุกทีมต้องการ จังหวะที่เปลี่ยนเกมแน่นอนว่าประตูของเอ็นกูโมฮาคือไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ แต่ใครที่ดูเกมจะรู้ดีว่าจังหวะหลอกยิงของโซโบสไลคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้โอกาสทองเกิดขึ้น เขายกเท้าทำทีเหมือนจะยิงเอง แต่กลับปล่อยบอลไหลผ่านร่างอย่างมีชั้นเชิง ส่งให้ดาวรุ่งวัย 16 ปี มีเวลาและมุมยิงเต็มที่ก่อนปั่นเข้าไปแบบมืออาชีพ มันไม่ใช่แค่การเล่นสวย แต่มันคือการอ่านเกมล่วงหน้าแบบที่มีแต่สุดยอดนักเตะเท่านั้นที่ทำได้ เกมนี้คือภาพสะท้อนของแชมป์ คืนนี้โซโบสไลคือผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่เพราะเขาทำให้ดีในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคย แต่เพราะเขาเล่นด้วยใจแบบแชมป์ สู้แทนเพื่อนร่วมทีมและพลิกสถานการณ์ได้ด้วยสมองและหัวใจ และนี่แหละคือภาพของแชมป์ที่อาร์เนสลอต้องการ ทีมที่พร้อมปรับตัว เสียสละ และไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้ชัยชนะนะครับ เจมี่ คาร์ราเกอร์เตือนนิวคาสเซิลหากอีซักไม่อยากอยู่แล้วควรปล่อยออกจากทีม ยกเคสตอเรสเป็นตัวอย่างชัดเจน เจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานแนวรับของลิเวอร์พูลออกโรงแนะนำนิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่าไม่ควรดึงดันเก็บอเล็กซานเดอร์อีซักไว้ หากนักเตะไม่ต้องการอยู่กับทีมต่อไป โดยชี้ชัดว่าการมีนักเตะที่ใจไม่อยู่กับทีมคือฝันร้ายที่จะส่งผลต่อบรรยากาศในสโมสรแบบถาวรนะครับ คาร์ราเกอร์ยกเหตุการณ์สมัยที่เขายังเล่นให้ลิเวอร์พูลและเฟร์นันโด ตอเรสต้องการย้ายทีม โดยระบุว่าแม้สโมสรพยายามรั้งไว้ แต่ช่วงเวลาหลายเดือนที่ตอเรสเล่นแบบไม่มีใจคือช่วงเวลาที่สร้างปัญหาให้ทีมอย่างมหาศาล อีซักลิเวอร์พูลปมดราม่าที่ยังไม่คลี่คลาย ศูนย์หน้าวัย 25 ปีของนิวคาสเซิลกลายเป็นประเด็นร้อนมาตลอดซัมเมอร์นี้ หลังมีข่าวว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ 110 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวไปร่วมทัพ ทว่าดีลดังกล่าวยังไม่เกิดขึ้น ขณะที่อีซักเองก็ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลว่า การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย พร้อมกล่าวหาสโมสรเรื่องผิดสัญญา อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลยืนกรานว่าจะไม่ปล่อยตัวหากไม่ได้ราคาตามที่ต้องการ และยังหาตัวแทนไม่ได้ คาราเกอร์แนะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ระหว่างการวิเคราะห์เกมในรายการ Monday Night Football คาราเกอร์กล่าวว่าผมคิดว่านิวคาสเซิลควรขายอีซักไปนะครับ เพราะเมื่อคุณมีนักเตะที่ไม่อยากอยู่แล้ว ต่อให้คุณจะยืนยันความแข็งแกร่งแค่ไหน มันก็จะกลายเป็นปัญหาทุกวัน โดยเฉพาะกับผู้จัดการทีมอย่างเอ็ดดี้ฮาวที่ต้องเผชิญกับคำถามเดิมๆในทุกงานแถลงข่าว เขาเสริมว่ามันเป็นเมฆหมอกที่ปกคลุมสโมสรแบบต่อเนื่อง ผมเคยเจอมากับตัวเอง ตอนที่ตอเรสอยากย้ายจากลิเวอร์พูลเราพยายามรั้งไว้ เขาก็อยู่ต่อ แต่ช่วงเวลานั้นมันคือฝันร้ายของทีม พวกเราทุกคนในห้องแต่งตัวต่างแค่รอให้เรื่องมันจบ เสียงจากคนวงในที่ไม่ใช่แค่อยากได้ตัว แน่นอนว่าแฟนบอลนอกลิเวอร์พูลอาจมองว่าคาราเกอร์พูดแบบมีอคติ เพราะอยากให้อีซักย้ายมาแอนฟิลด์ทว่าตำนานรายนี้ก็เคยตั้งคำถามต่ออดีตต้นสังกัดว่าการจ่ายราคามหาศาลแบบนี้คุ้มค่าหรือไม่ สิ่งที่เขาต้องการสื่อคือประสบการณ์ตรงจากการเจอกับเพื่อนร่วมทีมที่หมดใจ และส่งผลเสียต่อฟอร์มของทั้งทีม ซึ่งถ้านิวคาสเซิลยังดึงดัน อาจเสียทั้งตัวนักเตะและบรรยากาศภายในทีมในระยะยาวนะครับ เวลานับถอยหลังตลาดซื้อขายเหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 สัปดาห์ และนิวคาสเซิลเองก็ยังไม่มีศูนย์หน้าทดแทนที่ชัดเจน การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ง่ายเลยสำหรับสโมสร แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนจากมุมมองของคาราเกอร์คือ หากใจนักเตะไม่อยู่ การปล่อยตัวอาจเป็นทางออกดีที่สุด อาร์เน่ สล็อตอัปเดตอาการแม็กอลิสเตอร์หลังหายจากทีม เกมบุกเฉือนนิวคาสเซิลแฟนหงส์หลายคนสงสัยว่าเหตุใดอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ถึงไม่มีชื่อแม้แต่บนม้านั่งสำรองในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเฉือนชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 3-2 ล่าสุดอาร์เน่ สล็อตได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังแล้วนะครับแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็นตัวจริงในเกมเปิดฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธ 4-2 พร้อมทำ1แอสซิสต์โดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 72 แม้ก่อนเกมนั้นจะมีข้อกังวลเรื่องสภาพความฟิตอยู่บ้าง แต่เจ้าตัวก็ลงเล่นได้อย่างโดดเด่น อย่างไรก็ตามการที่ไม่มีชื่อแม้แต่ในทีม 21 คนที่เดินทางไปยังเซนต์เจมส์พาร์คทำให้เกิดข้อสงสัยขึ้นทันที กระทั่งหลังจบเกม สล็อตได้เปิดเผยในงานแถลงข่าวว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 26 ปี มีอาการเจ็บเล็กน้อย และถูกถอดออกจากการซ้อมเมื่อ 2 วันก่อนนะครับ สล็อตเผยว่าเราหวังว่าเขาจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้นะครับ เขาต้องออกจากการซ้อมเมื่อ 2 วันก่อน ซึ่งปกติแล้วมันอาจไม่ใช่ปัญหาใหญ่ หากเขาได้มีช่วงปรีซีซั่นที่สมบูรณ์ แต่นี่เขาพลาดการซ้อมไปหลายสัปดาห์ คุณก็รู้ว่าช่วงปรีซีซั่นคือรากฐานสำคัญของทั้งฤดูกาล ซึ่งในเกมแบบนี้คุณต้องฟิตจริง ๆ และการส่งนักเตะที่เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บลงไปเล่นในแมตช์ที่เข้มข้นขนาดนี้มันคือความเสี่ยง ด้วยความที่ฤดูกาลนี้อีกยาวไกล ผมจึงตัดสินใจไม่เสี่ยงนะครับ แต่เราหวังว่าในอีก 1 หรือ 2 วันข้างหน้าจะได้ข่าวดี และเขาจะกลับมาพร้อมสำหรับเกมวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งหากไม่มีแม็กอลิสเตอร์อีกครั้งก็อาจเป็นช่องให้ไรอันกาเฟนแบ็ก เคอร์ติสโจนส์หรือฟลอเรียนเวียสได้ลงเล่นต่อเนื่องอีกเกม แฟนหงคงต้องลุ้นกันอีกครั้งว่าสัปดาห์หน้าจะได้เห็นมิดฟิลด์แชมป์โลกกลับมาคุมเกมแดนกลางอีกครั้งหรือไม่นะครับ สล็อตเหน็บแท็กติกนิวคาสเซิลไม่แน่ใจเลยว่านี่คือฟุตบอล ฟานไดค์สู่ฮกประตูเปิดตัวในฝันของริโอ สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลออกโรงตั้งคำถามถึงแนวทางการเล่นของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพร้อมยอมรับว่ามันคือเกมที่ยาก แบบไม่ใช่เพราะแท็กติกอย่างเดียวนะครับ หลังเกมเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมหงส์แดงยกย่องดาวรุ่งเลือดใหม่ว่ามันคือเดบิวต์ในฝันอย่างแท้จริงนะครับ จังหวะยิงก็ perfect พวกเราพยายามใจเย็น และมองหาทางทำประตูให้ได้ แล้วเราก็ทำสำเร็จ ผมดีใจกับริโอมากจริง ๆ อย่างไรก็ตาม ฟานไดค์ไม่ได้เห็นใจคู่กรณีอย่างกอร์ดอนที่โดนใบแดงจากจังหวะพุ่งเสียบเข้าข้อเท้าเจ้าตัว ผมบอกเขาไปแล้วนะครับว่าถ้านั่นไม่ใช่ใบแดง ผมก็คงไม่เข้าใจฟุตบอลอีกต่อไปแล้ว มันเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอล ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว สล็อตจู่เกมนี้แทบไม่ใช่ฟุตบอล ด้านอาเน่สล็อตพูดถึงเกมนี้แบบตรงไปตรงมาว่าเป็นแมตช์ที่เหนื่อยยาก และมีลักษณะของเกมลูกตั้งเตะมากกว่าการต่อบอลตามแท็กติก ผมไม่แน่ใจเลยนะครับว่าวันนี้ผมได้ดูเกมฟุตบอลจริง ๆ หรือเปล่า มันมีแต่ลูกตั้งเตะกับทุ่มไกลไปหมด มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแท็กติกเท่าไหร่เลย แต่ผมก็ชอบที่พวกเรายังยืนกันได้ดีในครึ่งชั่วโมงแรกที่หนักหน่วง พอเรานำ1-0 แล้วพวกเขาเหลือ 10 คน คุณก็คาดหวังว่าเราจะได้เปรียบ แต่พอผู้รักษาประตูของเขาเป็นคนเตะลูกฟรีคิกเองทุกครั้ง มันก็ทำให้การที่เราได้เปรียบตัวผู้เล่นแทบไม่มีความหมายเลย มันเลยยากที่จะรักษาสกอร์ 2-0 เอาไว้ แต่หนึ่งในจุดสว่างของค่ำคืนนี้คือการแจ้งเกิดของริโอ เอ็นกูโมฮา ซึ่งสล็อตชื่นชมอย่างมาก มันคือประตูที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเด็กอายุ 16 ปีนะครับ เขาเป็นคนที่จบสกอร์ได้ดีเกินวัย ลูกยิงก็หนักแน่นมาก ซึ่งเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้บ่อย เขามีความมั่นใจสูงมาก และการที่เขาทำประตูแบบนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะครับสำหรับอายุแค่นี้ เขาเป็นตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฮาวยอมรับมันคือวันที่โหดร้าย ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลยอมรับว่าเกมนี้ ทีมของเขาสู้ได้ดี แต่สุดท้ายกลับต้องเจอกับความพ่ายแพ้แบบสุดเจ็บปวด นี่คือเกมที่หนักมากนะครับ มีทั้งอารมณ์หลากหลาย แต่ผมภูมิใจกับฟอร์มของลูกทีม พวกเขาเล่นด้วยพลังและความมุ่งมั่นเต็มที่ แม้จะเหลือ 10 คน แต่เรายังเป็นฝ่ายที่ดีกว่าในครึ่งหลังด้วยซ้ำ เราทำทุกอย่างได้ตามแผนและปรับตัวได้ดี แต่กลับไม่ได้อะไรเลย สล็อตตอบคำถามเรื่องอีซักแบบเหนือชั้น หันไปยกย่องเอกิติเก้แทน อาร์เน่สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลรู้ดีว่าคำถามเรื่องอเล็กซานเดอร์อีซักจะต้องมาแน่นอน และเจ้าตัวก็เตรียมคำตอบไว้พร้อมนะครับ สล็อตเมินตอบเรื่องอีซักหันไปชูเอกิติเก้แทน หลังจบเกมสล็อตให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports และเมื่อถูกถามว่าเขาคาดหวังว่าจะมีบทสนทนาเพิ่มเติมระหว่าง 2 สโมสร เกี่ยวกับดีลของอีซักหรือไม่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขาย เขาตอบกลับด้วยการเปลี่ยนประเด็นอย่างชาญฉลาดว่า ผมคิดว่าคืนนี้เราควรพูดถึงฮูโก เอกิติเก้มากกว่านะครับ เขายิงให้เราอีกลูกแล้ว มันคงไม่แฟร์ถ้าผมจะพูดถึงอย่างอื่นในตอนนี้ เขาลงเล่นให้เรา 3 นัด ยิงได้ 3 ประตู มีผลกับทุกเกมที่ลงสนาม รวมถึงแนวรุกคนอื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้นนี่ไม่ใช่เวลาหรือสถานที่ที่จะพูดถึงเรื่องอื่น แม้ว่าผมจะเข้าใจที่คุณถามมาก็ตาม เอกิติเก้กำลังถูกเมินทั้งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง ต้องบอกเลยว่าสล็อตเลือกตอบคำถามได้ยอดเยี่ยมมาก เพราะแทนที่จะดึงตัวเองเข้าสู่มหากาพย์ของอีซัก เขากลับหันไปชูผลงานของนักเตะในทีมตัวเองแทน โดยเฉพาะเอกิติเก้ที่กลายเป็นศูนย์หน้าค่าตัว 69 ล้านปอนด์ที่เงียบแต่โหดจริงๆนะครับ แม้จะยิง 3 เกมติด แต่กลับแทบไม่มีใครพูดถึงแข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เท่าที่ควร แถมตัวของสล็อตเองก็ถึงกับพลาดไม่ได้เห็นประตูของเขาในเกมนี้ เพราะยังเดินกลับจากห้องแต่งตัวไม่ทันช่วงเริ่มครึ่งหลัง ในขณะที่กระแสทั้งหมดกำลังเทไปที่ดีลของอีซัก สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลไม่ควรมองข้ามก็คือความยอดเยี่ยมของเอกิติเก้ซึ่งกำลังตอบแทนค่าตัวของเขาแบบเงียบๆแต่เฉียบคม และหากลิเวอร์พูลคว้าตัวอีซักได้จริงในช่วงสุดท้ายของตลาด มันก็อาจกลายเป็นโจทย์หนักใจของสล็อตทันที ว่าจะจับ 2 คนนี้ลงสนามพร้อมกันอย่างไร เพราะคงเป็นเรื่องไม่ถูกนัก หากจะดรอปเอกิติเก้ตอนที่เขากำลังท็อปฟอร์มขนาดนี้นะครับ นิวคาสเซิลสะดุดอีกดีล บาเยิร์นตกลงสัญญาส่วนตัวกับเป้าหมายหอกใหม่เรียบร้อย นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจพลาดอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังมีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับนิโคลัสแจ็กสันดาวยิงของเชลซีที่เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของสาลิกาดงนะครับนิวคาสเซิลยังคงเดินหน้าหากองหน้าคนใหม่อย่างเร่งด่วนในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาด หลังอนาคตของอเล็กซานเดอร์อีซักยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โดยแม้สโมสรจะปฏิเสธข้อเสนอ 110 ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูล แต่ตัวนักเตะเองก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการย้ายทีม สถานการณ์ของนิวคาสเซิลยิ่งตึงเครียดขึ้นอีก หลังจากคาร์ลอมวิลสันย้ายออกไป และยังไม่สามารถหาคนมาแทนได้เลย ส่วนเป้าหมายรายอื่นอย่างโยอันวิซ่า เจาเปโด เบนจามินเซสโก รวมถึงฮูโกเอกิติเก้ก็หลุดมือไปหมดแล้ว เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่อีซักจะย้ายออกโดยที่ยังไม่มีใครมาแทนที่ เอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทีมตอบอย่างชัดเจนว่า ผมไม่คิดว่าสโมสรจะปล่อยให้สถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะครับ เราคงไม่สามารถเดินหน้าทั้งฤดูกาลโดยไม่มีกองหน้าธรรมชาติได้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าผมไม่ให้เกียรติกับวิลโอซูล่านะ เขากำลังพัฒนาขึ้นมากจริงๆ แต่ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกของเขายังน้อย ส่วนอเล็กซ์ตอนนี้คือกองหน้าคนเดียวของเราที่มีทั้งสถิติการยิงประตู และจำนวนการลงเล่นในลีกสูงสุดอังกฤษ เราจะไม่เสี่ยงอยู่ในสถานการณ์นั้นแน่นอนครับ หนึ่งในชื่อที่นิวคาสเซิลให้ความสนใจอย่างจริงจังคือนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าวัย 24 ปีของเชลซี ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ย้ายมาจากบียาร์เรอัลเมื่อปี 2023 ยิงไปแล้ว 30 ประตูจาก 81 นัดในทุกรายการ พร้อมพาสิงห์บลูคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากคริสเตียนฟอกแห่งสปอร์ตบิลระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาได้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับหัวหอกทีมชาติเซเนกัลรายนี้เรียบร้อยแล้ว และกำลังเจรจากับเชลซีเพื่อคว้าตัวด้วยสัญญายืมตัว นั่นอาจหมายความว่านิวคาสเซิลกำลังพลาดเป้าหมายอีกหนึ่งรายในช่วงเวลาที่สถานการณ์เรื่องกองหน้าของพวกเขายังอยู่ในภาวะวิกฤตแบบสุดขีดนะครับ และเพื่อนๆพี่ๆหงส์แดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 26 สิงหาคมในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ